วันนี้คุณหมอพรเทพบอกว่ามีเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายแรงต้านมาฝาก จะเป็นอย่างไรร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอมีประโยชน์ยังไงทำไมเราต้องมาพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายแรงต้านคุณหมอ
คือก่อนจะพูดประโยชน์ขอเริ่มต้นว่ามันทำกลไกมันเป็นยังไง
เออมันเป็นยังไงคำว่าแรงต้าน
คือกล้ามเนื้อเราเนี่ยนะมันเวลา ออกแรงเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อสองชุดเสมอนะ
ค่ะ
ก็คือด้านที่ดึงกล้ามเนื้อขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่า flexion
อา
อ่ามันก็จะมีโอ้นี่กล้ามเนื้อยังอยู่นะ
<laughs>
flexion แล้วก็ข้างหลังมันต้องหย่อนเวลาเราดึงขึ้นมาเนี่ยเกร็งไว้เนี่ยข้างหลังแน่นข้างบนข้างหน้าแน่นข้างหลังต้องหย่อน
อา ข้างบนข้างบนแน่น ค่ะ
แต่พอเราคลายออกไปอย่างนี้ ข้างบนหย่อนข้างหลัง
อื
ตึงมันถึงจะไปได้
ม ค่ะ
ทีนี้มันก็จะมีกระบวนการเวลาเราออกกำลังกายคือทำท่ามันไปเรื่อยๆหดยืดหดยืดไปเรื่อยๆช้าๆนี่ก็จะมีเขาเรียกว่ามีการใช้ออกซิเจน
อ๋อ
แต่ว่าการออกกำลังกายชนิดหนึ่งที่คือไม่ใช้ออกซิเจน
อืม
ก็คือสมมติเราจะดึงเข้ามาอย่างนี้นะเราก็เอามือเอาอะไรต้านมันไว้เนี่ย
อา
อันนี้ก็มีแรงต้านมัน
มีแรงไปต้านมัน
อ่ามัน ก็เลยมันไม่ได้ใช้ออกซิเจนนานๆมันไม่ได้ใช้ออกซิเจนก็เลยออกกำลังกายแบบแรงต้านแบบมันจะไม่มีการใช้ออกซิเจนในเซลล์
อืมค่ะ
ก็เป็นการฝึกความแข็งแกร่ง ของเซลล์กล้ามเนื้อโดยไม่ใช้ออกซิเจนนะ
ค่ะ
ประโยชน์มันสำคัญมากมันมีประโยชน์มากมายมหาศาลนะ
นั่นสิคะทำไมวันนี้คุณหมอถึงเลือกหัวข้อนี้
อันที่หนึ่งมันก็จะช่วยทำให้เราเผาผลาญดีขึ้นก็ลดน้ำตาลในเลือด
ค่ะ
ลดเบาหวาน
อืม
ลดโรคหัวใจเบาหวานความดัน แล้วลดน้ำหนักเพราะว่าเขาเผาผลาญนั้น
ค่ะ
แค่ทำ ครั้งละยี่สิบนาทีอาทิตย์ละสักสองสามครั้งเนี่ย
อืม
หลังจากทำเสร็จแล้วมันยังเผาผลาญต่ออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ
อ่ามันก็จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็
้
ทำให้เผาผลาญไขมันและน้ำตาลด้วยอันที่สองก็คือเรื่องของการที่จะป้องกันการ เจ็บป่วยนะ การที่เราทำให้กล้ามเนื้อได้ออกแรงเนี่ยมันมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างภูมิต้านทานขึ้นมามากมาย ภูมิต้านทานในร่างกายที่ เป็นทั้งน้ำเลือดและเซลล์เม็ดเลือดขาวก็จะแข็งแรงขึ้นเยอะมากจากการออกกำลังกายแรงต้านนี้
อืม ค่ะ มีประโยชน์มาก
อ่าครับอันที่สามคือมันจะทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงก็หกล้มยาก
ค่ะ
คือเวลาคนจะหกล้มนี่มันอยู่ที่การทรงตัวนะการทรงตัวตรงนี้กล้ามเนื้อเราดีแข็งแรงเพราะเรายกเวท ออกกำลังกายดีเนี่ย มันก็ป้องกันการบาดเจ็บอันที่สี่สุดท้ายเลยคือ มันช่วยลดโรคซึมเศร้า
ก็คือใครที่มีภาวะซึมเศร้าอย่างเงี้ยช่วยได้
อ่า อ่าก็ไปทำ training เนี่ยดีมากๆเลย
เป็นการผ่อนคลายเหรอคุณหมอ
อ่ามันกับ พอเราทำเสร็จแล้วเราวางปุ๊บเผาผลาญอยู่
อืม
กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายมันมีสารเขาเรียกว่าสารเซโรโทนินออกนะ
หลั่งออกมา
อ่ามาเนี่ยเนี่ยก็ทำให้เราลดอาการซึมเศร้าเป็นสี่ข้อของประโยชน์ของแรงต้านเลย
อืม
จริงๆแล้วคนเราอาจจะนึกว่าไอ้ body weight ไอ้ไอ้การแรงต้านมีเฉพาะดัมเบลไปชัก
อา
ไปไม่ใช่เดี๋ยวนี้ผมทำอยู่คนเดียว บ่อยๆเลยบนเตียงอะ plank plank
บน เตียงอ๋อ
อันนี้เรียกว่า body weight เอาร่างกายเรา
นอน อา
เป็นแรงต้าน
มันก็ต้องเกร็งเนาะคุณหมอต้องใช้ความอดทน
ต้องเก่งอย่างอย่าง plank นี่ก็ต้อง อย่าง plank เราก็จะวางตอก
<chuckles> อา
ลำตัวตรงแล้ววางขา
ปลายเท้า
เหยียดอย่างเงี้ยนะปลายเท้านะ plank นะ
เออ
ก็น้ำหนักเราต้องเก่งนับหนึ่งถึงสิบยี่สิบ
เกร็งหน้าท้อง
เก่งหน้าท้องไว้นะหรือว่า squat squat ที่ถูกต้องก็ไม่ใช่ขึ้นขึ้นลงลงนะ
ค่ะ
ต้องลงไปแล้วค้างไว้ใช่ไหม
อืม
นับหนึ่งถึงยี่สิบแล้วก็ขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็ squat
ไอ้จังหวะที่ค้างน่ะมันรู้สึกว่าต้องใช้แรง
เอาแล้วแรงต้านนะแรงต้าน body เราเป็นแรงที่กดลงแต่ว่ากล้ามเนื้อจะต้องพยายามต้านให้อยู่กับที่ได้เพราะฉะนั้น
พยุง ค่ะ
body weight นี่เป็น ชนิดหนึ่งของการทำแบบแรงต้าน
อืม
ถ้าทำได้ทุกวันวันสิบห้านาทีเพียงพอเลย
ค่ะ
มันก็จะ burn
ค่ะ
ทีนี้ก็คือเรื่องของอันนี้คือ body weight เอาร่างกายเราเป็นแรงต้าน
อืม
ในแนวราบแนวดิ่งอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อันที่สองคือเนี่ยยางยืดยางยืด
อันนี้ต้องมีอุปกรณ์ค่ะคุณหมอ
อ่าเนี่ยเนี่ยถือที่น้องน้องมี่นะถืออันนี้อันนี้
สีสดใสสีสดใส
อันนี้สำหรับเด็กๆนะเอ่อยืดยืดทีนี้ไม่ใช่เอาเข้านะ
<chuckles> ยืดง่ายๆ ยังไงคะ
การทำยางยืดก็ต้องดึงไปแล้วค้างไว้
ค้างไว้อย่างงี้เหรอคะคุณหมออ๋อ
นับหนึ่งถึงยี่สิบนี่แรงต้าน
อันนี้ต้านน้อยหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถึงยี่สิบ นี่เหนื่อยนะเนี่ยถ้าพักเหงื่อซึมเลยนะเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แรงที่ต้านคือยางยืดจะดึงเรากลับ
อืม
อ่าอันนี้คือแรงต้านด้วยยางทำอย่าให้เกิดการบาดเจ็บอันนี้แรงต้านด้วยยางยืด
ค่ะ
แล้วบางคนก็อ่าอันนี้
อันนี้ซื้อแบบ
ก็ยางยืดอ่า
มีจำหน่ายในร้านขายอุปกรณ์
อ่ามีจำหน่ายร้านค้าอุปกรณ์นะ
อันนี้ก็จะหนาๆ
แรงต้าน
นะคุณหมอนะ
อ่าก็ทั้งขาทั้งตัวได้หมดนะยางยืดนี่ไปได้ทุกทิศทางแล้วได้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่
ค่ะ คุณหมอ
แล้วชุดต่อไปชุดที่สามก็คือเรียกเรียกว่า weight training
อืม
คือเอาเอาของหนักๆมาถือมาจับ
อืม
ซึ่งอันนี้จำเป็นจะต้องมีครูผู้สอนอย่างแน่นอน
คือต้องอุปกรณ์ก็ต้องเหมาะสมกับตัวเองสองท่าท่าต้องถูกต้อง
อ่าแล้วต้องมีครูผู้สอนถ้าถ้า ต้องถูกต้องอ่าดัมเบลก็ส่วนใหญ่ก็ทำท่านี้ขึ้นลง
อากี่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 
เออบางทีก็
กี่กิโล
นี่ขึ้นนี้ขึ้นนี่กี่โล
ค่ะ
ขึ้นลงทีนี้มีคนถามว่าแล้ว น้ำหนักเท่าไหร่ถึงพอดีต่อเรื่อง
อา
training
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าขอเป็นน้ำหนักที่เรา ยกเกือบไม่ไหว
เกือบไม่ไหว
อ่าก็คือที่เรายกไหวขึ้นมาสมมติเรายกขึ้นมาเนี่ยมัน สิบครั้งเรายกไหวเนี่ยอันนี้ไม่มีประโยชน์
สบายๆ สบายๆนี่ไม่มีประโยชน์
ในการ training ไม่มีประโยชน์มีก็มีน้อยมากมันไม่เป็น
ค่ะ
weight training มันเป็น
มันไม่ได้หนัก
เขาเรียกว่าเป็นการใช้ออกซิเจนแต่ถ้าว่าทำสิบครั้งแล้วครั้งที่สิบยกไม่ค่อยขึ้นเลยอันนี้
ค่ะ อะฮะ
ใช่เลยอ่ะเรียกว่าเขาก็ยังบอกว่าไม่ต้องถึง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของที่ทำไม่เกือบไม่ไหวเอาสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
เช่นสมมติเราเรานับครั้งเราจะทำสิบครั้งเนี่ย
อา
ครั้งที่เก้าไปไม่ถึงแล้วอันนี้คือน้ำหนักสมมติแล้วนี่คือสามกิโลเนี่ย
อืม
เราก็เอาสามกิโลคูณกับแปดสิบก็สองกิโลครึ่ง
อืม <chuckles>
แบบโดยประมาณนะอันนี้ก็โดยเป็นเทคนิคสุดท้ายของเรื่องการออกแบบแรงต้านคือใช้น้ำหนักตัวทั้งตัวเลยเป็นแรงต้านนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่า total body resistance exercise exercise
อืม
คือการออกกำลังกายโดยใช้น้ำหนักตัวทั้งตัวเนี่ยเป็นตัวต้าน ส่วนใหญ่จะใช้สายดึง อ่าเช่นเราดึงสายแล้วเอียงตัวไปซ้ายเพื่อให้ตัวเราพยายามดึงฝืนกลับมาคือโยกได้ทุกทิศทาง
มีภาพประกอบ
แต่ว่าท่าประกอบก็คือทำยังไงจะใช้น้ำหนักเราทั้งร่างกายอย่างผมน้ำหนักเจ็ดสิบห้าเอาน้ำหนักทั้งเจ็ดสิบห้าเนี่ยมาเป็นตัวแรงต้านเรา
ค่ะ โอ้โฮ
ไม่ใช่เอากล้ามเนื้อบางชุดและนี่ก็เป็นชุดใหญ่ชุดสุดท้ายนี่เป็นคือการสร้างสมดุลในรูปของกล้ามเนื้อทุกมัดรวมกันหมดโดยสรุปว่าการทำ body weight มันก็เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ส่วนใหญ่ ยางยืดกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ค่ะ
weight training เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ส่วนใหญ่
อืม
ส่วน total ที อาร์ เอ็กซ์ นี่ก็คือเป็นกล้ามเนื้อทั้งหมดทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยเพื่อการทรงตัวนะ
ค่ะคุณหมอ
ทีนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำทุกอย่าง
<chuckles> ต้องเลือกที่เหมาะสมตัวเองเนาะคุณหมอ
ต้องเลือกแบบที่เหมาะสมต้องเอาสะดวกนะ
ค่ะ
อย่างอย่างอย่างผมเนี่ยไปฟิตเนสไม่มีเวลา
อา
ผมก็จะเลือกยางยืดกับ bodyweight
ค่ะ
อ่าก็ทำไป
อืม
ทีนี้บางทีเราก็มี training ง่ายๆคือดัมเบลที่บ้านเอง
อา
อ่าดัมเบล
ก็ใช้ได
ดัมเบล้ของผมก็จะมีสองกิโลกับ
<chuckles>
สามกิโล
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเราไม่ต้องการไปบิวกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมามากมายเราก็ทำเพื่อสุขภาพก็เอาง่ายๆทำตอนที่เรานั่งอยู่หน้าทีวีแล้วก็พักผ่อนดูหนังฟังเพลงในทีวีไปก็ทำไปด้วย
ค่ะ ค่ะ เพลิน ๆ ไปเลยนะคะ
เพลินๆไปก็จะทำให้ไม่เบื่อครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เชื่อว่าสิ่งที่คุณหมอนำมา คุณผู้ชมก็คงได้เรื่องของเทคนิคการออกกำลังกาย แล้วก็ที่สำคัญเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่เราต้องเอาใจใส่ สุขภาพกาย สุขภาพใจดีนะคะ แล้วก็จะห่างไกลโรคนั่นเอง วันนี้ขอบคุณคุณหมอมาก ๆ นะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย บูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์.